อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจากกีฬา มิตรภาพ โอกาสในการแสดงศักยภาพ ก้าวข้ามขีดจำกัดของสภาพร่างกาย เดินบนเส้นทางแห่งความฝัน การเคารพในศักดิ์ศรีของตนเองและคู่แข่ง เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เกมที่เท่าเทียม เป็นธรรม ชัยชนะอย่างมีศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจของตนเองและคนที่คุณรัก เหล่านี้ก็คือคำตอบเดียวกันกับคุณใช่ไหม ถ้ามันใช่ เดินไปด้วยกันนะ เริ่มเลยตอนนี้ เริ่มต้นจากใจที่ใสสะอาด ปราศจากสารต้องห้าม cleansport Hashtag cleansport